สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้า อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ซึ่งทราบเบื้องต้นว่าอุทยานแห่งนี้อยู่ในเขตของ2จังหวัดนะครับ คือลำปางและ ลำพูนนะครับ อันนี้คือที่ทำการของอุทยานนะครับ ผมถ่ายตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสัก 11 นาฬิกา ครับอากาศกำลัง ร้อนนิดนึงเริ่มร้อนแล้วครับ แต่ว่า กลางคืนเนี่ยจะเย็นสบายประมาณสัก 22-23 องศานะครับ ห้องน้ำของอุทยาน ดอยขุนตาลครับสะอาดสะอ้าน มีฝักบัวนะฮะ สวัสดีครับนี่เป็น ลานกางเต็นท์ลานหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาลนะครับ อันนี้เป็น ลาน กางเต็นท์ลานหนึ่งหมายความว่ามีหลายลานนะครับ อันนี้เป็นลานหนึ่งเท่านั้นนะครับ สวยงามครับ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล จังหวัดลำปางกับจังหวัดลำพูนนะครับ